สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Psk อีกครั้ง แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องคนญี่ปุ่นที่เราไปเจอที่ญี่ปุ่นมาว่าคนอาจจะแบบว่าคิดว่าคนญี่ปุ่นแบบซีเรียสดูน่ากลัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่แบบคนที่ญี่ปุ่นที่เราเจอแบบน่ารักมาก ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะแบบว่ามีเป็นเพื่อนผู้หญิงต้องบอกคร่าวๆก่อนนะว่าคนญี่ปุ่นน่ะบางทีอ่ะเขาจะแบบว่าดูเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร้ายใส่กันเองอ่ะทุกคนเขาจะร้ายใส่กันเองแต่ว่าถ้าเป็นกับคนต่างชาติอะไรเขาก็แบบน่ารักแล้วเราก็แบบทำตัวปกติเนี่ยแหละเพื่อนญี่ปุ่นแบบผู้หญิงที่เราเจอก็น่ารักมากนะแบบว่า take care ดีมากอะทุกคนเราก็พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้หรอกเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อะแต่ก็อยู่กันได้นะเพราะว่าแบบคือเขานิสัยแบบน่ารักขี้เกรงใจอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะทั่วไปของคนญี่ปุ่นอะเนาะทุกคนก็มีครั้งหนึ่งอะ ก็คือเพื่อนคนเนี้ยแหละ เขาก็พาเราไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปแคมปิ้งอะ จะเรียกว่าแคมปิ้งปะ แบบ ไปกิน <laughs> เขาเรียกอ๋อก็คือเขาอ่ะพาเราไปปิกนิกใช่ไหม มันจะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นวันที่ในเกียวโตมีขบวนพาเหรดแบบใหญ่ๆอ่ะที่เขาจะแบบ มีเกี่ยวกับเป็น ออกแนวแบบว่าราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ยทุกคน นั่นแหละแล้วมหาลัยโดชิฉะที่เราอยู่มันก็ใกล้ๆกับวังนั้นทีนี้ เพื่อนก็เลยแบบพาเราแบบนัดกันนะว่าจะเดี๋ยวจะแบบไปนั่งกินปิกนิกกันที่ ตรงในวังนั้นตรงนั้นกันอะไรอย่างงี้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงแบบหน้าหนาวนิดๆแหละทุกคนแต่แบบคือคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะชอบแบบธรรมชาติมากๆอ่ะ คือเหมือนแบบบ้านมันเล็กใช่ไหมทุกคนการที่แบบเราได้ไปอยู่ในธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะมันก็คือ happy แล้วอ่ะ
ก็คือนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะ เล่นใหญ่ทุกเทศกาลค่ะ คือ ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูแบบซากุระออกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบมีงานอลังการนะคะ แบบ คือแบบ ต้องแบบ emphasize กับทุกเทศกาลนะคะ รวมถึงตอนนึงนะคะ <coughs> ที่เราอะช่วงนั้นอะเหมือนแบบมีแผ่นดินไหวนิดนึงใช่ไหมตอนที่เราไปอยู่ญี่ปุ่น แล้วทีเนี้ยแบบเหมือนน้ำป่าไหลหลากอะทุกคนที่เราอยู่อะ มันจะมีแม่น้ำที่ชื่อว่าคาโมกาวะที่เราเคยไปถ่ายคลิปในอดีตนะคะ คือตอนนั้นน่ะมันมีซากุระแล้วแบบสวยมากทุกคน แต่พอแบบน้ำป่าไหลหลากนี่ฉันก็คิดแล้วนะว่าชั้น2นี่น้ำจะท่วมถึงไหม ก็คือนั่นแหละ คือตอนนั้นน่ะน้ำมันไหลหลากมากๆอะทุกคนแบบว่าน้ำมันแบบปิ่มแบบแทบจะท่วมแล้วอะแต่คือเหมือนเขาก็ขุดคลองแบบหลายชั้นลงไปใช่ไหม คนญี่ปุ่นก็แบบทุกเทศกาลนะคะ ก็ต้องออกมาดูธรรมชาติก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่กลัวเลยนะคะ ก็คือมานั่งดูแบบน้ำท่วม <laughs> น้ำป่าไหลหลาก มายืนดูกันแบบไทยมุงนะคะ เราก็แบบนี่มันไม่กลัวเหรอเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูไปกับเขาด้วยค่ะ แบบมีความตื่นตาตื่นใจอะ เพราะว่าแบบ เหมือนคนญี่ปุ่นแบบถ้าอยู่ปกติเขาจะแบบนิ่งๆใช่ไหมเขาจะแบบไม่ค่อยแบบดูรู้สึกรู้สาอะไรเงี้ยแต่แบบว่าพอมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเขาจะแบบตื่นเต้นอะทุกคนแบบเหมือนแบบเหมือนไปสวนสนุกอะไรแบบเนี้ยทุกคนมีความแปลก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันที่ ตอนที่ เพื่อนเราพาเราไปปิกนิกที่ราชวังในเกียวโตกันก่อน
เพื่อนก็พาเราไปตรงนั้นนะ แล้วก็แบบโอ้โหเตรียมของแบบทุกอย่างอะทุกคนแบบว่าเราเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในแบบ ห้วงแห่งการ์ตูนอันจริงจังอะอันเนี้ยคือเพื่อนแบบว่าเตรียมผ้ามาปูให้แล้วก็แบบพ่อแม่เขาก็ทำอาหารมาอะไรเงี้ยในขณะที่เราแบบซื้อแบบ Family Mart อะทุกคนเขาก็เอากับข้าวมาวางอะไร เพื่อนๆแล้วบรรยากาศรอบๆนะคะ มันก็จะแบบเป็นแบบ Family Pack อะแบบลูกเล็กเด็กแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งกินแล้วก็นอนอืดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบนอนตักแฟนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบแต่เพื่อนๆต้อง imagine นะคะ แต่มันไม่ใช่ที่นี่ นั่นแหละ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆแล้วต้นไม้ที่เราไปนั่งอยู่ข้างใต้ในวังอ่ะมันก็จะแบบมีลักษณะคล้ายๆแบบประมาณอย่างเงี้ยมันจะย้อยๆลงมานะคะ แต่ว่าพื้นมันก็จะเรียบๆนิดนึงแล้วก็เป็นหญ้า ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ อารมณ์โรแมนติก แค่เนี้ยแหละ take care เราดีมากเลยอะแล้วก็ แบบ อะไรอะ แล้วก็ ตอนที่เรากลับมาจาก ญี่ปุ่นใช่ไหม เออ แบบเพื่อนคนญี่ปุ่นก็แบบซื้อของอะไรเงี้ยแบบเป็นธูปหอม ใช่ ซึ่งมันดูแบบว่าดูใส่ใจอะทุกคนเข้าใจใช่ไหม แต่แบบมันแปลกที่แบบเขาจะดูร้ายใส่กันตลอดเวลาเหมือนหนังช่องเจ็ดอะทุกคนแบบเหมือนเมื่อกี้ก็แบบคุยกันอยู่ดีๆนะ แต่แบบพอไอคนนั้นเดินไปอยู่ดีๆไอ้นั่นก็แบบมาพูดไม่ดีกับไอ้คนนั้นเฉยเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบงงอะเหมือนแบบคือคนละญี่ปุ่นแบบมันละเอียดอ่อนมากอะทุกคนแบบว่าถ้าเราอยู่ในสังคมเขาแล้วเราทำอะไรผิดไปแค่แบบ0.01มิลลิเมตรอะคือเราก็ดูเหมือนแบบ มันผิดมันไม่โอเคอะไรเงี้ยนะคะทุกคน คือมันละเอียดเบอร์นั้นจริงๆอะเพราะว่าดูจากวัฒนธรรมของเขาแล้วอะ คืออะไรรู้ไหมทุกคน มีครั้งหนึ่งอะเราไปค่ายใช่ปะค่ายที่เป็นแบบว่าสอนภาษาอังกฤษเด็กเด็กเด็กน้อยอะไรเงี้ย นั่นแหละแล้วแบบคนที่ช่วงนั้นอะเป็นช่วงหน้าหนาว แล้วคนที่เขาแบบดูแลอะเขาก็แบบ มีคลาสแบบสอนเราพับผ้าทุกคนคือที่ญี่ปุ่นอะตอนหน้าหนาวใช่ไหมมัน ก็คือแบบที่เราไปมันคือนอนบนพื้นใช่ไหมแล้วก็แบบมันจะมีผ้าหลายชั้นมากอะประมาณ3 4 5ชั้นอะไรประมาณเนี้ยทุกคน เออรวมผ้าปูผ้าที่แบบปูพื้นด้วยเนาะ นั่นแหละ คือ แบบมันมีหลายชั้นมากแล้วก็แบบเขานั่งสอนเราแบบพับ พับผ้าทุกคน แล้วก็แบบ คือแบบมันซับซ้อนมากๆอะแบบจะพับยังไงให้มันแบบเรียบแบบอะไรขนาดนั้นอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมในขณะที่เรานี่งานหยาบมากอะแบบ ผ้าปูที่นอนนี่ยังไม่ได้พับเลยอะทุกคนแบบบางวันอะ แบบบางวันก็แบบแค่ปูปูไว้ให้มันแบบเรียบๆมันก็พอแล้วใช่ป่ะแต่แบบอันนี้คือมันเหมือนเขาต้องเก็บไปหลายๆชั้นไงเออแล้วเขาก็แบบ สอนเราพับเป็นชั่วโมงอะทุกคนแต่เราก็แบบพับไม่ค่อยจะเป็นนะก็พับมั่วๆไปนะตอนสุดท้ายเพราะว่าแบบเออมันเยอะอะทุกคนแบบมันละเอียดเกินอะ นั่นแหละ <laughs> แบบจำไม่ได้อะทุกคนแล้วเขาก็สอนแล้วนั่งพับผ้าแล้วเขาก็มาบอกนะตอนสุดท้ายเขาก็บอกว่าเออ อะไรอะ คือคนญี่ปุ่นอะ ถ้าแบบเป็นไปได้อะเขาขอให้ถูก 99.9% จริงๆอะแบบถ้าแบบมันไม่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้ามันผิดไปนิดนึงอะคนญี่ปุ่นจะรู้สึกไม่โอเคมากๆเลยอะทุกคนเราก็แบบ เออนั่นแหละทุกคนก็เตรียมตัวเอาไว้นะคะสำหรับความละเอียดละออของคนญี่ปุ่นแต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช้มาตรฐานนั้นอะคือมาตรฐานอันสูงส่งของเขากับคนต่างชาติแบบพวกเรานะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีค่ะ นั่นแหละก็แค่อยากเตือนเพื่อนๆไว้นะคะถ้าใครจะไปประเทศญี่ปุ่นแล้วแบบไปเกียวโตอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบไปประเทศญี่ปุ่นทั่วไปอะไรมั้ง ก็ เตรียมตัวรับกับความละเอียดของพวกนางไว้นะคะ ผู้ชายยังแบบพกกระดาษทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบ <laughs> มันสุดยอดไปเลยค่ะนี่แหละค่ะคนญี่ปุ่นที่เราเจอตอนที่ไป เรียนเนาะ ก็วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย